สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานดวงความรักของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่15เมษายนปี 2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับดวงความรัก ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนเป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและความหมายและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดในพื้นดวงชะตาของชาวธาตุไฟมีไพ่ใบแรกเป็นไพ่แห่งการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนการกลับมาวางแบบแผนหรือการที่เราวางแบบแผนอยู่อย่างเสมอในตัวของเราเองนะมีไพ่ของสามเหรียญเนี่ยอาจจะมีการที่เราตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่3 The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันมีไพ่ของการที่ยังลืมใครสักคนหนึ่งไม่ได้ยังตัดใครสักคนหนึ่งในความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ไม่ได้นะมีพลังงานไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงในห้วงวันเวลาโชคชะตาและสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาอดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตที่ยังมาไม่ถึงคุณจะวางแบบแผนและอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณมีไพ่แห่งการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปหรือมีการที่บล็อกการติดต่อการสื่อสารกันไปนะหรือการที่เรากลับมาทบทวนหรือการที่เรามีบาดแผลในเรื่องความรักเราไม่อยากที่จะเสียใจในเรื่องความรักอีกที่เรามอบให้หัวใจให้กับใครเราอยากได้รับความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่เอาใจใส่ความเชื่อใจกับคนที่เรารักมีพลังงานไพ่5ดาบ5ดาบการเลิกราการหย่าร้างการมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันกับอดีตที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่ยอมเดินถอยออกมากับสิ่งที่ผ่านมาของเรานะมีพลังงานไพ่5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วก็เหมือนสายน้ำที่มัน ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มก็คือความรู้สึกในเรื่องการรักตัวเองมากขึ้นนะหรือในช่วงนี้จะเจอคนที่เคยผิดหวังคนที่เคยเสียใจ ในเรื่องความรักมาเหมือนกันมีไพ่พลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบหรือการกลับมานิ่งหรือการกลับมาเงียบหรือการกลับมาพักผ่อนให้กับตัวของเราเองเป็นไพ่แห่งการที่อดีตที่ผ่านมาเหมือนต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบต่างฝ่ายต่างไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่3ดาบ3ดาบคือความผิดหวังคือความเสียใจหรือในตอนนี้มีคนที่กำลังเจ็บปวดมีคนที่กำลังเสียใจในวันเวลาที่ไม่มีคุณที่ให้กำลังใจเขาเหมือนกับการที่ในวันที่เขานิ่งเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงคุณอยู่แต่คุณรู้ถึงความผูกพันที่มีให้แก่กันนะหรือการที่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญในความคิดของคุณคุณอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองในวันหนึ่งที่ไม่ต้องมีเขาคนนั้นเราก็เข้มแข็งและเราอยู่ได้เรามีเสน่ห์เรามีความมั่นใจเรามีความมั่นคงในตัวของเราเองนะคุณเป็นคนที่มองอนาคตและวางแบบแผนในเรื่องการเงินเป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงินหรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีคนที่เข้ามาคอยสนับสนุนในเรื่องการเงินนะครับเป็นพลังงานไพ่10ดาบ10ดาบความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความเจ็บปวดมันเหมือนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเข้มแข็งในตอนนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างความเจ็บปวดมันยังอยู่ในความรู้สึกของเรานะมีไพ่พลังงานไพ่2ไม้เท้า2ไม้เท้าคือการติดต่อการสื่อสารการรอคอยหรือการมองถึงอนาคตในโลกแห่งความเป็นจริง ในตัวของคุณนะเป็นไพ่แห่งการที่ในทุกเส้นทางเดินเนี่ยเราจะกำหนดเส้นทางเดินและโชคชะตาด้วยตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกการปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณเองความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองคุณรู้ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะคุณเป็นคนที่มีทางเลือกเป็นคนที่รู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรเชื่ออะไรไม่ควรเชื่อนะมีไพ่พลังงานไพ่การตัดโซ่แห่งพันธนาการความทุกข์ความผิดหวังหรือการตัดกับความผูกพันสำหรับบางท่านอาจจะหลุดพ้นออกจากพลังงานของไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆเพื่อเริ่มต้นโอกาสแห่งความรักครั้งใหม่ของคุณนะมีไพ่พลังงานไพ่ในการแสดงความรักของคุณในการที่ได้พบเจอแล้วคุณมอบความรักและความห่วงใยให้กับคนที่เรารักนะครับเป็นพลังงานไพ่ความเป็น อิสระนะเป็นพลังงานไพ่การที่มีนอริสเนี่ยเป็นพลังงานไพ่การเป็นอิสระการเปลี่ยนแปลงที่ต้องเริ่มต้นด้วยตัวของคุณเองทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงในโลกปัจจุบันนะไม่มีพลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวคุณเองความอดทนและความตั้งใจที่จะเอาชัยชนะนะเป็นพลังงานไพ่เซลติคอร์สนะครับพลังงานไพ่10ใบ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะมีไพ่ของสำหรับบางท่านอาจจะเสียใจ ในเรื่องความรักที่เป็นมือที่3หรือตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังเจ็บปวดยังลืมเขาคนนั้นไม่ได้มีไพ่ของการเลิกราการหย่าร้างกับอดีตที่ผ่านมา The Temperance ความผูกพันมีไพ่ของโชคชะตาวันเวลานำพาคนที่ใช่เข้ามาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปรอคนที่ใช่สำหรับเราการดูแลการห่วงใยของคุณหรือในช่วงนี้มีไพ่แห่งการที่จะมีคนที่เข้ามาเป็นคนที่คอยดูแลคอย take care คอยเอาใจใส่คุณในช่วงนี้มีไพ่ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เหมือนในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหรือคุณอาจจะไปพบเจอกันในการทำงานของคุณก็ได้เพื่อแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันหรือการติดต่อหรือการสื่อสารในการคุยงานในการดีลงานเหมือนกับการที่โชคชะตาและวันเวลาได้นำพาให้คุณกับเขาได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟนะว่ากับอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความผูกพันความผูกมัดความรักที่คุณเป็นคนที่ มอบความรักให้ใครแล้วคุณเป็นคนที่รักษากับหัวใจของคนที่เรารักคนที่รักกันเขาจะแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักนะเป็นไพ่การที่เขาจะไม่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีหรือทิ่มแทงใจกับคนที่แคร์เขาในวันนั้นในวันนี้มีคนอดีตที่ผ่านมาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยจับมือเดินเคียงข้างกัน victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะมีคนอยากกลับมาปรับความเข้าใจมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยมีคนที่อยากกลับมาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์และเริ่มต้นกันใหม่ในวันเวลาที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เดินหน้าของคุณในการ move on ในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดในตอนนี้มีพลังงานไพ่คำอธิษฐานคำขอพรคุณไปขอพรอะไรไว้หรือเปล่ามีไพ่ของการที่ขอพรในเรื่องความรักนะด้วยจิตและการที่เราตั้งจิตให้มั่นจะนำพาคนที่มีความผูกพันคนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมา Knight of Swords อัศวินถือดาบในวันหนึ่งที่เราไม่สนใจเขาจะมีคนที่ตามหาความรู้สึกที่ขาดหายไปของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังมีคนที่คิดถึงความฝันมีคนที่คิดถึงความหวังมีคนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยฝันร่วมกันเคยมีแบบแผนเคยมีเป้าหมายอยากวนกลับอยากหวนคืนคนอดีตคิดถึงคุณมากอยากวนกลับอยากหวนคืนตอนนี้มีคนที่เอาคุณออกจากความคิดยังเอาคุณออกจากความหัวของเขาไม่ได้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่จัตติชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอคำมั่นสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดสามดาบในตอนนี้มีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันแรกที่คุณกับเขาได้สัญญากันมีคนที่บอกคุณว่าจะไม่ทิ้งกันในวันนั้นนะมีพลังงานไพ่ The Sun The Sun ความสุขความสมหวังความสำเร็จนะครับ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขา หรือเป็นพลังงานไพ่ความไออุ่นของคุณอยากกลับมาเห็นไออุ่นอยากกลับมาเห็นรอยยิ้มอยากกลับมาเรียนรู้ หรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมา มันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเขามีคนที่กินไม่ได้ มีคนที่นอนไม่หลับ มีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณ ในตอนนี้เขาอาจจะได้รับบทเรียนหรือการกระทำที่ทำไว้แล้วในวันที่จากในวันที่ภาครักแห่งความรู้สึก ในตอนนี้มีคนที่เจ็บปวดมาก มีคนที่เสียใจ มีคนที่เสียดาย มีคนที่อยากกลับมา สัญญากับคุณอีกครั้งนะที่เป็นการที่เดินหน้า take action กับคุณนะคำมั่นสัญญาตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังพร้อมที่จะให้อภัยกับคนที่เคยทำให้เราผิดหวัง เคยทำให้เราเศร้า เคยทำให้เราเสียใจอยู่หรือเปล่าการกระทำความทุ่มเทความรับผิดชอบของคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คุณจะดูถึงการกระทำของเขาในตอนนี้นะมีไพ่ของการที่การเฝ้ารอการรอคอยนะมีไพ่ของการเริ่มต้นสำหรับบางท่าน อาจจะมีโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักเป็นพลังงานไพ่คนที่เข้ามา support ในเรื่องการเงิน เป็นไพ่ของคนที่ทำธุรกิจการเงินการลงทุนหรือการที่เป็นครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่อธิษฐาน พบเจอคู่คนที่เกื้อกูล พบเจอคู่คนที่เกื้อหนุนการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน หรือคุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะครับ ด้วยจิตด้วยแรงอธิษฐานนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอกันนะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันว่าความรักในปัจจุบันเป็นเช่นไรนะขอเช็คพลังงานในปัจจุบัน มีไพ่ของ The Hermit แสงตะเกียงแห่งการนำทางไปเป็นพลังงานไพ่การที่ในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะไปเติมน้ำมันตะเกียง เพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตหรือการที่เรามีสติ เราจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ คุณเป็นคนที่มีวิชาและความรู้ในตัวของคุณเองนะ The World คนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรม การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือการพบเจอในระหว่างเดินทางไปทำงานนะ มีพลังงานไพ่10ดาบ ความเจ็บปวดความเสียใจ5ถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ มีคนที่แอบมอง มีคนที่แอบสืบแอบส่อง มีคนที่รู้ว่าคุณเสียใจ มีคนที่อยากเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังดูคนคนหนึ่งอยู่นะ คนคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะ อาจจะเป็นการที่ได้มาพบเจอกันของคนที่ผูกพันของคนที่ผูกมัดดีแฮงแมน ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ มันเหมือนไปต่อไม่ได้ มันเหมือนกับไม่ถึงในความคิด มันเหมือนคุณกับเขา ยังมีข้อพันธะข้อผูกพันซึ่งกันและกัน เหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาใจของคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาใช้วันเวลาร่วมกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Chariot คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทาง มีไพ่ของเด็กถือเหรียญคนที่อายุน้อยกว่ากัน หรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน เจ็ดดาบ เป็นพลังงานไพ่คำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังการปิดบัง การซ่อนเร้นมีคนที่ปิดบัง มีคนที่ซ่อนเร้น แต่คุณรู้ในทุกๆเรื่องว่าใครคือคนที่ชัดเจนกับคุณนะมีไพ่ของคนที่ห่างไกลกัน คนที่ต่างกันโดยระยะทางหรือมีคนดีดที่อยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งหนึ่งดาบหนึ่งดาบความจริงความชัดเจน Queen of Swords ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความพยายาม คุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านอุปสรรคมาเยอะ คุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับทุกปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในการ move on นะมีไพ่ของ9ไม้เท้า9เหรียญ9เหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณ ความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อาจจะเป็นการที่เรามีเสน่ห์แล้วมีคนที่กำลังเข้ามาในช่วงนี้ของเรา ได้มาพัฒนาได้มาเรียนรู้หรือการที่คุณแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ อาจจะเป็นมีการที่ได้พูดคุย มีการที่ได้แลกเบอร์แลกการติดต่อซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่3ดาบ The High Priestess คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเครื่องสำอาง เครื่องบำรุงผิวขายเพชรขายพลอยขายจิวเวลรี่ เป็นไพ่พลังงานไพ่ความลับการปกปิด การซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ หรือในวันที่คุณกับเขาได้พบเจอกันเนี้ยมีคนที่กังวลใจว่าคุณน่ะ มีการที่ได้มาคบกันแล้ว แล้วคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาได้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้หรือเปล่านะ คนที่เข้ามาเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่พร้อมที่จะปกป้องกับคุณในทุกๆอย่าง คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เก่งในหลาย ๆ ด้าน มีความรู้ใน หลาย ๆ ด้าน คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาในตัวของเขานะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบ ความจริง ความชัดเจน ถ้าใครเข้ามาในชีวิตเราสักคนหนึ่งเนี่ย เราอยากได้รับความชัดเจน เราอยากได้รับความเท่าเทียม เราอยากได้รับกับความรู้สึกที่เรามอบหัวใจให้ใครแล้ว อยากให้เขารู้คุณค่าและเห็นคุณค่าในหัวใจของเรานะ ในหัวใจที่มอบให้ดวงนี้ จะมอบให้คนที่รักและผูกพันนะ เป็นไพ่การเรียนรู้การเริ่มต้นในเรื่องความรักในตอนนี้ของชาวธาตุไฟนะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับ ขอไพ่พลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา มีไพ่ของ The Hermit นะ เป็นพลังงานไพ่ความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาว คุณกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ กำลังเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่เหน็บหนาว ในคนละเส้นทางเดินที่โชคชะตาและวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน เป็นไพ่พลังงานไพ่ความอึดอัดความว้าวุ่น ความกังวลใจ หรือคนคนนี้อาจจะเคยเสียใจในเรื่องความรักมา มีไพ่พลังงานไพ่ King of Pentacles คู่กับราชินี เป็นคนที่เกื้อหนุน เป็นคนที่เกื้อกูล เป็นคนที่มองไปด้วยกัน มีคนที่คลั่งรักคุณ มีคนที่ผูกพันและผูกมัดกับคุณนะ ในวันที่พบแล้วเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหน เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังหึงก็ได้นะ มีพลังงานไพ่9ถ้วย เป็นไพ่ของคนที่รักเพศเดียวกันนะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็ม คนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจนะ มีไพ่พลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ หรือกับการที่เราเคยมีปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ หรือมีคนที่กลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีกับคุณนะ 7เหรียญการเฝ้ารอการรอคอย 6ถ้วยคนเก่าๆ คนเดิมๆ The Emperor นะ เป็นพลังงานไพ่ Wheel of Fortune โชคชะตาในวันที่เรียนรู้ในวันที่เริ่มต้นเป็นพลังงานไพ่ดาวพฤหัส คนที่อยู่ในวันที่เป็นปัจจุบันมีคนที่อยากพบเจอกับคุณในปัจจุบันแก้ไขในสิ่งที่ผิดกับอดีตที่ผ่านมา เขาอยากให้คุณลืมกับอดีตไปได้หรือเปล่า เขาอยากจะทำให้วันเวลาที่เป็นปัจจุบันเป็นความทรงจำที่ดีที่สุดกับเขา มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีสำหรับบางท่านอาจจะได้พบเจอ The Emperor คนที่ ผูกพันคนที่ มีการที่คุณกับเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ถูกใจซึ่งกันและกัน เหมือนคนที่คุ้นเคย เหมือนคนที่คุ้นตา เหมือนคนที่เคยสัญญาร่วมกันมา คนที่มีพลังงานเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกัน ที่เข้ามาในความรัก ในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะ พร้อมที่จะพัฒนาและพูดคุยเป็นครอบเป็นครัว สร้างอนาคตร่วมสร้างร่วมทำร่วมเกื้อหนุนร่วมเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุไฟนะขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับในเรื่องความรักนะ มีไพ่พลังงานไพ่ Devil นะ Devil คือพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความพันธนาการเป็นไพ่แห่งการที่ในวันหนึ่งที่มีคนคนหนึ่งตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่หลอกลวงในตอนนี้มีคนที่ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาแล้วนะในตอนนี้มีคนที่กลับมาหวงแหนมีคนที่กลับมาเหมือนจะไม่ยอมจากคุณไปไหนอีกแล้วการกระทำความทุ่มเท การกระทำทุกสิ่งทุกอย่างใครพูดได้กับความรู้สึกบางทีอารมณ์และความรู้สึกมันพาไปในช่วงนั้น ในวันที่คนคนหนึ่งกลับมาคิดในวันหนึ่งที่คนคนหนึ่งกลับมาทบทวน มีคนที่เสียใจหนักมากในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณ ในตอนนั้นมีไพ่ของ The Temperance ความผูกพัน ความผูกพันและความผูกมัดการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ ความรู้สึกก็เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอนะ การที่ยังมีความผูกพันของคนคนหนึ่งหรือมีคนที่อยากมาผูกพันกับคุณนะ มีไพ่พลังงานไพ่การที่คุณกับเขามีจิตเดียวกันใจเดียวกัน คนที่เริ่มต้นไปด้วยกัน The Hierophant มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกลุ่มลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของคุณเอง คุณคือหนึ่งแห่งพลังงานของไพ่หนึ่งเดียวแห่งจักรวาลนะ มีไพ่พลังงานไพ่ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับวันเวลา วันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่แห่งการที่ถ้ารักกันจริงเขาจะแคร์ในทุกๆเรื่องกับเรา ในเรื่องของคุณจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขา ในเรื่องของเขาจะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับคุณนะ มีไพ่พลังงานไพ่2เหรียญ ความชั่งใจ ความพยายาม มีคนที่พยายามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ เขาอาจจะรู้ว่าคุณน่ะเคยเสียใจหรือเคยผิดหวังมา มีคนที่กำลังมาเหมือน เข้ามาสานสัมพันธ์ และขอโอกาสการเริ่มต้นความรักที่ดีในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะสำหรับบางท่านนะอาจจะมีการที่จักรวาลนำพาคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคำมั่นสัญญาคำผูกพันวันเวลาที่หมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอนะครับของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ